แล้วเราก็มาม้วนไปม้วนมาให้สนุกสนาน
<laughs>
<laughs> เนี่ยจะบอกว่าดังที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคน
แล้วมันก็จะฟูขึ้นมา OMG อร่อยไหม
เปรี้ยวควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว อร่อย
อร่อย สวัสดีค่ะ
หยุดนะ นี่ น่ารักเนาะ
น่ารักค่ะวันนี้เราจะมารีวิวขนมกันค่ะ
ขนมญี่ปุ่น
ก็ญี่ปุ่น
มีไม่ใช่ญี่ปุ่นอยู่หนึ่งอันมั้งเนี่ยล่าเถียวของโปรดเฌอแตมนะอุ๊ยเฌอแตมกล้ากินล่าเถียวเหรอ คือเฌอแตมก็เคยมีเหตุที่เกิดจากการกินล่าเถียวนะคะเรามาดูกันก่อนว่าเราจะมีขนมอะไรกันบ้างนี่ลูกอมน้ำเชื่อมใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะมันเป็นขนมที่เราต้องมาม้วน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 แล้วก็กิน
เป็นน้ำเชื่อมที่ทำให้เป็นลูกอมของญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
คือสองอันนี้เราซื้อจากดองกิอันนี้คือโมจิพอดีคำรสต่างๆว้ายขอโทษ
อันนี้ก็ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะ
อ่ะจริงเหรออันนั้นของอะไรอ่ะ
ฉันแค่รู้ว่ามันชื่อว่า salt water toffee
ชื่ออะไรนะ
salt water toffee
Salt water น้ำเกลือ coffee อะไรงงๆคืออันเนี้ยเขาใส่ไว้ในกระบะนะคะแล้วก็มีป้ายว่าสีอะไรรสอะไรเฌอแตมก็คือเลือกมาสองรส
แชมสุ่มนะ
เอ้าไม่ได้เลือกใช้สุ่มอีก
ใช่ค่ะ
ป๊อปคอร์นกระทะ
มันเก่านะ
ไม่ใช่เก่าคือมีมานานแล้วใช่ไหม
ใช่
เราเคยเล่นแล้วตอนเฌอแตมเด็กๆแต่ตอนนี้เขาก็ยังเล่นกันอยู่
ขนมญี่ปุ่นของโปรดเฌอแตมค่ะ
ของเล่นกินได้
กินเลยได้ไหม
กินอะไรก่อนอ๋อมีอันนี้ด้วยไข่วิเศษ
ไข่ พิเศษ
อร่อยอันนี้แม่ชอบ
กินอะไรก่อนดีอะ
โมจิละกันดูกินง่ายไดฟุกุไดฟุกุกับโมจิต่างกันยังไงรู้ป่ะ
ไม่รู้
ไดฟุกุ
อย่าเพิ่งฉันอยากลองไดฟุกุไส้ถั่วแดง
โมจิล่ะ
โมจิไส้อะไรก็ได้
โมจิไม่มีไส้เป็นแป้งนิ่มๆเฉยๆไดฟุกุจะมีไส้ไส้อะไรก็แล้วแต่ก็คือไดฟุกุข้างนอกเป็นโมจิตรงกลางเป็นมาร์ชเมลโล่ในสุดเป็นถั่วแดงนะคะตัวโมจิอ่ะเขาจะมี3สีสีขาวคือคลาสสิกก็คือ original เนาะสีชมพูซากุระสีเขียวคือโยมากิ
มีสีขาวแค่อันเดียวเหรอแม่ดูสิ
ของ rare ฮะทำไม
มีสีขาวแค่สองอัน
ก็คนละอันของ rare หรือเปล่า
โน่อยากชอบสีขาวสุดอะ
ทำไมไปชอบ original ล่ะเราลองอย่างอื่นสิเขาบอกว่ามันกินง่ายเป็นพอดีคำนะเฌอแตมชิมก่อนแม่อยากรู้ว่าสีเขียวคืออะไรอ่ะ
ฉันจะลองสีขาวก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะมันก็ดูแบนๆอะ ดูสิ ก็นุ่มค่ะแต่ข้างในมันแบบแข็งๆ
ใบหมักของญี่ปุ่นนะคะคือสมุนไพรของทางญี่ปุ่นอร่อยไหม
รสชาติเหมือนไดฟุกุเลย
ก็เขาคือไดฟุกุ
สีชมพูต่อ
เขาบอกว่ากลิ่นจะหอมสมุนไพรอ่อนๆรสชาติติดขมเล็กน้อยอ่ะงั้นแม่ชิมสีเขียว ขมไหม ไม่ขม อร่อย หวานหวานต้องให้เฌอแตมชิมอ่ะว่ามันแตกต่างกับ original ยังไง คืออย่างซากุระน่าจะเป็นกลิ่นซากุระถูกไหม
มันมีกลิ่นหวานหวาน เมื่อย
เมื่อยอะไร
ปาก
เคี้ยวจนเมื่อย แยกออกไหม ออกเลยเหรอ ชอบอันไหนที่สุด
สีชมพู
แล้วสีเขียวกินได้ไหม
มันรสชาติเหมือนแบบทีในภาษาไทยคืออะไร
ชา
ชาค่ะ
อ๋อ รสชาติเหมือนชา จริงๆอาจจะเป็นชาเขียวงี้เปล่า อาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่เขามาทำชาเขียวก็ได้นะ ต่อไปอันไหนดี เริ่มจากอันที่กินง่ายๆนะคะ ไข่ อันนี้แม่ชอบอ่ะ มีมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
อร่อย
อร่อยกินเพลิน เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีมา5ลูก ข้างในอ่ะมีอะไรสักอย่างด้วยนะ
มันเหมือน sprinkle ฉันจะกินสองอันฉันจะกินหมดเลย อู้อันนี้มันอร่อยอ่ะ อยากกินอีกแล้ว
ให้กินวันละลูกพอ เดี๋ยวสิวขึ้นเนี่ยดูสิ กินขนมหวานมากสิวขึ้นเลย
อันเดียว
รู้หรือเปล่าว่ามีคนเขาบอกว่ากินช็อกโกแลตแล้วสิวขึ้น
รู้ค่ะมันเป็นดาวตรงนี้
ไหน ข้างในก็มีอันนี้เป็นรสเปรี้ยวด้วยน่ารักมาก เป็น sprinkle รูปต่างๆนะคะ ของฉันมีรูปอะไรมั้งมีหัวใจอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนกันไหมไม่รู้อ่ะ
มันมีอันยักษ์
เป็นเม็ดใหญ่ๆหรอ
โอ้
เปรี้ยว
โอ้
ยังกับฟันจะหักออกมาด้วย อร่อย
อร่อยตลอดเลยกินอันนี้ Salt water taffy รู้ไหมคะว่าเฌอแตมเคยคิดแบบเมื่อไหร่จะมาไทยมันน่ากินมากเลย
จริงเหรอ
มัน very common ประเทศแบบอเมริกาฉันเห็นคนเขากินกันเยอะมันแบบ common ของเขาอะค่ะ
ไม่นึกว่าทำในไทยทำไมแพ็กเกจเป็นอย่างเงี้ยไม่เห็นมีอะไรที่บ่งบอกว่าชื่อเรียงเสียงไรมาจากไหนอะไรอย่างงี้เลย
เอาจริงๆฉันก็ฉันมันเคยดังแต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมฉันจะกินแล้วนะ
เปรี้ยวเค็มเป็นไงเหนียวเฌอแตมระวังปัญหา เป็นไง เป็นอย่างที่คิดปะ ไม่เป็นเหรอแม่ควรจะชิมไหมเนี่ยแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้หรอมันต้องนิ่มๆหนืดๆแบบนี้หรอ
เหนียวฟันจะหักต้อง เค็มอะ ทำฟันจะหักจะมีฟันสองอันหายอะไม่อยากเลยสาม
แต่คือหล่ออยู่สองนะคะตอนนี้ไม่อยากออกเพิ่มอร่อยดี
จริงเหรอ
แต่ไม่ชอบความหนึบหนับอะรสชาติมีเค็มนิดๆอร่อยดีของรสชาติเหมือนกันไหม
ทำแม่อร่อยกว่า
ของแม่เหมือนมีรสกล้วยด้วยปะรู้สึกไหม
อ๋อฉันจำได้แล้วนี่อะไร
อะไร
ฟรุตตี้
อันเนี้ย
ฉันไม่ได้ดู
มันก็ไม่ได้แย่แต่มันหนึบหนับแม่ไม่ชอบมันติดฟันอะ
อาจจะละลายเราก็ได้ค่ะเพราะเมืองไทยร้อน
อันนี้ไม่รู้เนาะอันนี้เราก็ไม่รู้ อันนี้น่ารักดี
มันเคยดังค่ะ
ปาบ ยิงออกมาแล้วก็อมจุกๆได้นะคะแม่เอามาเพราะว่าเห็นเฌอแตมชอบกินจุบจุบไงเวลากินแล้วก็เก็บในนี้กินไม่หมดก็อยู่ในปืน
อะ ทำไมไม่ I love you แล้ว
เฮ้ยจริงด้วย เมื่อกี้ทำไมไม่ I love you แล้ววะ
ก็แม่กดไม่แรง
อ่ะปากเร็วเตรียมตัว จบอีก ต่อล่าเถียวแล้วกันล่าเถียวหมาล่าแบบชิ้น แค่กลิ่นก็ไอ้นี่ละเฌอแตมมาเคยกินเยอะมาก
ไม่ตอนนั้นเฌอแตม
ท้องพังเลย
ท้องพังเลยฉันก็เลยไม่ค่อยกินละ
น่ากลัวมาก แล้วก็หยุดมานานอยู่เป็นปีแล้วค่ะ อร่อยไหมเผ็ดไหม
ยู
อร่อยอันนี้ไม่เผ็ดมากคือว่ามีช่วงนึงอ่ะช่วงแรกๆที่ลาดเถียวเพิ่งเข้ามาแล้วเขาคงถนัดกินหม่าล่ากันนะคนจีนอ่ะเผ็ดมากอันนี้ไม่เท่าไหร่เผ็ดทนได้ค่ะแต่ว่าความลาดเถียวหม่าล่ามันจะมันมากเลยอ่ะอยากกินเยอะกินนิดเดียว
มันเลยไม่ค่อยกินแล้วเนี่ย
จริงๆเขากินกับข้าวกินกับข้าวต้มอะไรก็ได้นะคะเพราะเขาก็แบบเหมือนกับข้าวประเภทนึงอ่ะอารมณ์กุนเชียงอ่ะรสชาติอันนี้ถือว่าใช้ได้ เขาเต็ม เผ็ดละคือความหม่าล่าเขาจะค่อยๆเผ็ดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนี่แม่เผ็ดเยอะแล้วเนี่ย
กินอันนี้ต่อ
อันนี้ก็คืออันโปรดเฌอแตมปะ
อ่ะฮะ
อันนี้นะคะเขาก็จะมีแม่พิมพ์มาให้พวกของเล่นกินได้เนาะ
ตวงน้ำใส่ที่ตวงค่ะ
เขาจะมีช่องเล็กๆนะคะเป็นที่ตวงมาให้ กี่ถ้วย
หนึ่งค่ะ
ใส่หลุมไหน
ใส่หลุมใหญ่
แล้วหลุมเล็กล่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะแล้วเราก็ใส่นี่
ผงสีม่วง
ผงสีม่วง
นี่ไม่ต้องดูวิธีเลยเหรอ
ค่ะเชมเซียน เราก็เทใส่อันใหญ่ที่เราเพิ่งใส่น้ำเข้าไปค่ะ แล้วเราก็คน
สีออกน้ำเงินม่วงๆเนาะ
ใส่สี อันที่สองค่ะ
สีชมพู
คนต่อค่ะ แล้วมันก็จะฟูขึ้นมา OMG มัน
โอ้ฟูเยอะ เสร็จแล้ว
ยัง
ทำอะไรอีก
แล้วก็มีอันที่สาม
อะไรอีกอ่ะ
อันนี้เอาไว้วางอันก็วางมันมีสองช่อง
มีสองหลุมเทใส่อีกหลุมนึง
มันก็จะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ
ข้างหนึ่งฟูๆข้างหนึ่งมีสปริงเกิลนะคะแล้วให้ต่อ
แล้วก็กินเลยค่ะ
กินได้แล้ว อร่อยไหม
สวยไหม
สวย เปรี้ยวไหมอ่ะ
อือฮึ
แม่ไม่ชอบเปรี้ยว
แล้วก็ซ่าซ่า
ซ่าด้วยน่ารักดี
ไม่รู้ว่าซ่าที่หมาล่าหรือว่าซ่าเนี้ย
น่ารักดีอ๋อซ่าหมาล่าปากชาอยู่ใช่ไหม
อร่อยไหม
เปรี้ยว
ใช่ไง มันอร่อย
ก็อร่อยดีมีกลิ่นบลูเบอร์รี่นิดๆนะคะอาจจะตามกินนั้นไปงั้นเรามาทำป๊อปคอร์นกันดีกว่าเตามาแล้วจ้ากระทะป๊อปคอร์นนะคะเราเลือกสีชมพูมาตรงกลางเขามีสติกเกอร์นี้นะคะเขาบอกว่าให้ลอกออกก่อนทำวางลงไปเลยมันจะระเบิดปุ้งปังปุ้งปังเนี้ย <laughs> ดีทำไมเคยทำแล้วครั้งที่แล้วเหมือนจะทำเราไหม้ด้วย แล้วไงอ่ะมันจะปุ้งปังปะเนี่ย
แม่มันใกล้มันใกล้มันใกล้
มันใกล้อะไร
เพราะว่า butter ในตัวมันละลายแล้ว
เดี๋ยวเขาบอกให้ใช้ความร้อนต่ำ นี่เราใช้ความร้อนสูงดีหน่อยอ๋อ เนยข้างในเป็นน้ำว้าวเนยข้างในเป็นน้ำแล้วนะคะอุ้ยนี่ไงเอียงเมื่อกี้น้ำเนยเทมาฝั่งนี้เลยประมาณ3 นาทีจริงหรอ จริงหรอ3 นาทีจริงหรอเกินนะแม่ว่า
5 4 3 2
เราแล้ว <laughs> บูม
ฉันได้ยินเสียง
จริงเหรอ เสียงเดือดค่ะเสียงเดือดเราต้องเขย่าด้วย เขาทำดีนะคือตรงที่จับนี่เขาก็มีอะไรห่อมาให้เราไม่แบบร้อนมือ
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ข้างในคือเนยเดือดมากค่ะเห็นปะ ปูปับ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 วิ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้
ฮะ
ไม่เห็นนะ
อะไร
เนื้อมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ขึ้นมาที่รูเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเฌอแตมอะไรทำอะไร
อยาก ASMR
เราเพิ่มไฟเป็นไฟร้อนกว่านี้ดีกว่าไม่ต้องไฟต่ำแล้ว5 นาทีแล้วจ้า
จริงเหรอ
จริง
โอ้โอ้
ปรุงเลย
ปุ้ง
อุ้ง มันไม่แตกทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันอยากทำน้ำตาลแล้ว
อ่ะเราตั้งอันนี้ไปนะคะแต่เราจะมาลองกินอมยิ้มนี้ไปด้วยเฌอแตมเขาเลือกสีฟ้ามานะมีสีแดงด้วยเนาะมีกี่สีอะ
เยอะค่ะ
โอ้ กินยังไงอะ เฌอแตมมันจะเลอะเทอะไหม
เลอะค่ะ เชฟซื้อมาเพราะมันดูน่าสนใจ
ควักออกมานะคะแล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆหรอ
ค่ะ
ปั้นจนกว่าเขาจะกลายเป็นลูกอมอย่างเงี้ยหรอ
มั้ง
แล้วมันอร่อยไหม
อร่อย
วิโปะแล้วเริ่มแล้ว พอเราสนใจอย่างอื่นก็จะโปะ <laughs> สำเร็จกระทะเราไม่ได้พังนะคะ อาจจะใช้เวลามากกว่าที่บอกไปซะหน่อยใช้เวลาประมาณ10 นาทีอะไม่ใช่3 นาทีนะของเราอะเนี่ยนะลูกอมเป็นโอ้โห พอแม่จะลิ
เอ้ย
กินอันนี้ที่ไรก็โปะ
เลอะเลยเลอะเลย
ต้องเขย่านะพอโปะอะเดี๋ยวไหม อร่อยไหมอันนี้ พอไหม
พอแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวมาเหลือเม็ดที่ยังไม่โดนอ่ะ
ไม่แต่บางเม็ดมันก็จะไม่มีวันโต
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าในเม็ดมันจะมีน้ำอยู่นิดนึงค่ะพอมันโดนน้ำพอมันแบบโดนลวกๆอ่ะน้ำมันก็จะ evaporate ใช่ไหม
แปลว่าอะไร
มันในป๊อปคอร์นอ่ะเม็ดมันต้องมีน้ำนิดนึงอยู่ในเม็ดมันต้องมีน้ำนิดนึงอยู่ข้างใน
อ่ะเหรอ
พอมันโดนไฟแล้วอ่ะ
น้ำก็จะหาระเหยไป
ระเหยมันก็เลยทำให้ระเบิดเป็นป๊อปคอร์น
อ่ะแล้วถ้าเกิดอันที่ไม่ระเบิดล่ะ
ก็อาจจะเพราะมันไม่มีน้ำข้างในไง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้เย็นแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้ร้อนมากนะจ๊ะอย่าโดนเรามาดูน้ำเชื่อมมันก่อนเขาให้ไม้เล็กนะคะเป็นตะเกียบเล็กหนึ่งคู่แล้วเราก็มาม้วนไปม้วนมาให้สนุกสนาน
<laughs>
เนี่ยจะบอกว่าดังที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคน แม่ควรเชื่อไหมเนี่ย ยืดยืดเหนียวเหนียว ไม่มีรสชาติเลยเลยสแตม
อ๋อ
มีรสชาตินิดนึงมันมีความหนืดความหนึบไม่ได้หวานจัดด้วยนะคะ แต่มีกลิ่นเขาบอกอันนี้เป็นกลิ่น cider เราไม่ถนัดไม่ค่อยชอบ
ตัดเลยดีกว่า
เหลือเม็ดที่ไม่แตกเยอะอยู่นะเฌอแตมแต่เราก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าจำได้ว่าตอนนู้นที่เคยทำอะค่ะไม่คือเหมือนจะรอให้สุกให้หมดปรากฏไหม้ซะก่อน อุ๊ยเนี่ยเราออกไปเร็วไป
อืม
ใช่ไหมเหลือเม็ดที่รออยู่ต้องเยอะ
ยังกลัวไหมอ่ะ
ร้อน อร่อยอยู่เราปิดฝาแล้วเราป๊อปต่อก็ได้นะ จริงๆ อร่อย
อร่อย
อร่อยเราเหมือนกินได้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงยังไม่ป๊อปทำได้เดี๋ยวแม่ทำได้เอาวางบนนี้แล้วปิดฝาทำต่อเสร็จแล้วนะคะขนมญี่ปุ่นวันนี้นะมีที่แม่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะแต่ดูเฌอแตมชอบทุกอันดูเฌอแตม happy ทุกอัน ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ